Go gih jalan ramai-ramai.
Eh boleh gih ramai-ramai ajak santai dua tiga empat orang. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. ก็อยู่ผมอีกแล้วกับ Burhan Jul วันนี้ผมก็มาเที่ยวกับเพื่อนๆแบบอันนี้ก็ให้มีอันนี้ก็ล็อกหนีไปเลยล่ะอันนี้ก็กิฟกิฟมาจาก
รือเสาะครับ
หรือสออันนี้นี่ดีมาจากไหน
มาจากนาราครับ
มาจากนารานี่เฮียมาจากนาราเหรอเออวันนี้ผมขอทำ vlog สักวันหนึ่งนะแล้วผมไปสถานที่เยอะแล้วไปยะลาไปกินก๋วยเตี๋ยวไปโคลิเซียมไปไปเยอะแยะแหละ
The harder I fall, my dreams were so big, even though I was small. I was told that I can't, but I'm still gonna try. Now I'm up in the clouds, with no wings I'ma fly. Oh, fly away, eh, eh, fly away, eh, eh, fly away, eh, eh, fly away,
ที่ที่สองมาต่อกันที่ร้านชาบูเดี๋ยวเราจะเข้ามากินชาบูพอกินชาบูเสร็จเราจะไปกันที่ไหนต่อก็รอติดตามแล้วกันผมก็จะถ่ายวิดีโอสั้นๆให้ทุกคนได้ดู
oh, fly.
Yeah. Every single place I go, people call me foreign. Laying low lately, that don't mean I can't be soaring. Other side of the globe, somewhere I ain't never been. I was searching everywhere.
นี่เราก็จะไปกันที่อื่นกันต่อคือตอนนี้ก็เก่งแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวที่จะแดกไม่ไหวที่จะกินแล้วอิ่มจริงๆแล้วคืออยู่ในค่ายคือแบบอยู่ในค่ายคืออยากจะกินชาบูอยากจะกินชาบูเนาะพอมาคือกินอิ่มเต็มที่แล้วกินทุกอย่างที่มีในร้านก็เดี๋ยวหลังจากนี้เรากะว่าจะไปร้านร้านกินน้ำชาอะไรประมาณเนี้ย
I could say I tried. Cause the pain we just tryna hide. Tryna show my people. The older I get, the harder I fall. My dreams were so big, even though I was small. I was told that I can't, but I'm still gonna try.
อร่อย
Now I'm up in the clouds. With no wings, I'ma fly, fly away.
เดี๋ยวสวัสดียามเช้าต่อกันวันที่สองก็ก็อย่างที่ว่าผมก็ไม่ได้กลับบ้านก็มาต่อมานอนที่บ้านเพื่อนก็แต่เดี๋ยวเราจะไปกินโรตีอาหารเช้ากันอืมก็เวลาเวลาไม่ทำงานแล้ว
Tangan aku dah pergi kena ni ketalan lalu.
เวลาเก็บแบบนี้
Oh, buat dengan tangan lalu.
Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. All thanks be to Allah. Praise be to the Lord of the sky. You're beautiful, you made the stars and I.